ข้าวจี้ข้าวจี้หนึ่งครับ ชึบชึบชึบ โอ้หอมเลยครับ นี่ อันนี้ไก่อันนี้ตับ ครับ มีใส่พร้อมครับ ไก่บ่ครับ ใส่ไก่
ใส่คนคงไม่เป็นแบบนี้
อืม <laughs> กูว่ากูเดินเดินไม่หมดดอก มึก อืมสุดยอดเลย เออ นี่ ปลาแห้งครับปลาแดดเดียวเนาะอันนี้ไส้ใหญ่ๆเลยครับปลา โอ้ปลารสไส้ใหญ่ๆเลย
แต่เหลียวเราทำอร่อยนะ <laughs>
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็อยู่ที่ เทพสถิตคือเก่านะครับมาหาของแซ่บๆมื้อนี้มาเดินตลาดนัดบ่ตลาดนัดใหญ่บ่
ตลาดนัดเทพสถิตตลาดนัดใหญ่อยู่นะจะใหญ่อยู่นะเพราะว่ามันเห็นหลังคาไปถึงนู่นเลยอะข้างหลังอะ
เนี่ย แม่นบ่ กำลังสิเปิดมั้งเนาะ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเดินดูกัน
เอาไปเบิ่งกันครับว่ามีอหย่างแซ่บๆพี่น้อง
แต่ว่าเรามาแต่เวนพูด
แม่นไหม
บ่ายสองครึ่งไง
อันนี้บ่ายสองครึ่งนะ
เออเขาบอกว่าประมาณบ่ายสามครึ่งสี่โมงคนจะเยอะอยู่
เออ โอเค <laughs> ของขาย
ไม่เป็นไรเราขอให้ของขายเยอะก่อน
มี มีบัวบัวบัว โอ้กำลังตั้ง
กำลังตั้งกันเรา
ตลาดหัวได้ตั้งครับพี่น้อง เออ ของขายกันหลายอยู่ ของขายหลายองุ่น
รถมาเด้อ
โลละห้าสิบบาทองุ่น เออ ชิมได้เลือกได้นะครับ
เออ
ตลาดเทพสถิต มีหมูพวงพวงละสิบบาทเด้อครับ นี่ขออนุญาต ขออนุญาตไทยหน่อยนึงนะครับเอ้ย
อันนี้เพิ่งมาตั้งกันบอก
โอ้ ผมผมมาไว้พูดเนาะ
โอ้ยเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพกินนะเนี่ยกรุงเทพอะกินเป็นพวงแบบนี้แหละ
<laughs> เออ เดี๋ยวขากลับครับขากลับอ่าเดี๋ยวมาอุดหนุน
จ้า
ครับผม <laughs> โอ้มีปลาขายพร้อมครับ
ดูดูอันนั้นสองโลพอดี
โอ้ปลานิลสดๆอ่า มีปลาน้อยพร้อม
กัน
เขาเขาเขายังไม่ได้ตั้งแบบ
กำลัง
เอ่อกำลังตั้ง นู่น โอ้ย ปลาเผา
เอาไปจากโตนึงไม่มีคนย่าง
<laughs> สุกแล้วพ่อค้าบอกสุกแล้วเออมาไวโพด ตลาดใหญ่ตลาดใหญ่ไก่ทอดด้วยครับ ขออนุญาตพี่นะครับ ไก่เจ๊เจ๊ดาไก่ทอดนะครับผมแวะมาอุดหนุนกันได้นะครับผม อ่ามีกากไก่เป็นตาแซ่บแท้นี่ โอเคไปต่อกัน ไปต่อกัน โอ้ ข้าวจี้ข้าวจี้ ข้าวจี้ โอ้เป็นตาแซ่บ
อันนี้แบบทาไข่
อันนี้ท้าไข่แล้วนะครับผม เออใกล้สุกยังครับ อีกแค่แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาดีกว่าเนาะ นี่ทาหน่อยนึงครับ ชึบชึบชึบ โอ้หอมเลยครับ นี่ โอ้ สวยสวย อืม โอเคเดี๋ยวกลับมาเด้อพี่เด้อ โอ้ปลาดุก
ตับย่างด้วยน่ะ
นี่ ไหน <laughs> มีตัดย่าง <laughs> ขออนุญาตนะพี่นะ เฮ้ยของขายหลายหลายพี่น้อง
นี่ไงตับ
อันนี้ไก่อันนี้ตับ ครับ มีใส่พร้อมครับ เออแก้ว อยากกินไส้ อยากกินไส้
เอาปิ้ง
อ่า ไม่จักบาทครับ
สิบบาทค่ะ
ไม่สิบบาท อ่าถือให้เนี่ย กินสดๆจ๊ะจ๊ะ อันนี้ ใส่ไก่เปล่าครับ ใส่ไก่
ใส่คนคงไม่เป็นแบบนี้
อืม <laughs>
<laughs> เอา
อืม มันมัน มันมันหวานหวาน อืมตลาดใหญ่เนาะ
อืม
จะเดินหมดไหม
โอ้ กว้าง
อืมลองนะ
อืม ไม่กินไม่หิวอิ่มแล้ว
<laughs> นะโอเค ตายจัง มา
ให้แม่
อืมเอาตับเอาตับด้วย
สั่งหมูปิ้งดีกว่าสามไม้ดีกว่า
อืม
โหดู
อืม
อุ้ย อันนี้อะไรมั้งคะเนี่ย ไข่หลังค่ะ เอาไข่หลังด้วยอัน
อืม อืม
เป็นสี่สิบบาท จ้าข้าวเหนียวมีนะพี่ใส่ไปด้วยจ้ะ
ฝากอันนี้ใส่ด้วยครับ อืม
สี่สิบพอดี เอาไปให้ฝากแม่
อืม
ตับไปฝากแม่
แจ๋ว
แล้ว
อืม ของกินหลาย ต้องหาน้ำแล้วครับเนี่ย โอ้ โอ้ บักทันบักทันนี่มีบักทันขายพร้อม ขออนุญาตนะครับ อืมบักทันกรอบๆด้วยนะ อ่ะอันนี้เชื่อมบ่ครับ
อันนั้นเชื่อมค่ะ
โอ้อันนี้เชื่อมแล้ว อืม
ปลูกเองขายเองค่ะ
มาปลูกเองขายเอง
เครื่องต้มยำสิบบาทจ้า
เอาเครื่องต้มยำดีกว่า นะ เอาไปต้มไก่
ไก่ อันนี้
<laughs> อ่าพอดีครับเดี๋ยวขากลับผมไปเอาปลาเอาอย่างนี้ ครับ อ่า อันนี้เอิ้นว่าตลาดอย่างครับ
ตลาดตลาดตลาดนัดไอ้ เทพอาทิตย์
เทพอาทิตย์
จ้า
ใหญ่อยู่ด้วยเนาะ
ตลาดไงผมมีย่างเบิดบนเนี่ย ขอบคุณครับ ครับ โอ้โหจะกินหมดไหมเนี่ยเบิ้งของป๋ามีข้าวต้มมัด ป๋าขายข้าวต้ม <laughs> มันกินมันกินไม่ไหวแล้วมันอิ่ม <laughs> มันอิ่ม <coughs> บรรยากาศพี่น้อง คุณ อืม โอ้ เป็นธรรมชาติดีครับ คุณอ่ะ อันนั้นเด้ อันนี้เด้ นี่นี่ใกล้บ้านได้แล้ว เฮ้ยขออนุญาตพี่ โอ้โหแกกระมัดเป็นตะปุ๊บตะป่อมดีแท้เนาะ <laughs> ทำนี้หลายเขาไม่เชื่อนี่ว่าเป็นไก่บ้าน <laughs> อันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดเทพอาทิตย์ใช่ไหมครับ เปิดเปิดทุกวันที่เท่าไหร่ครับ
เปิดทุกวันอะไร
วันจันทร์วัน
วันจันทร์กับวันจันทร์พุธศุกร์
วันจันทร์พุธศุกร์
ปัดจันทร์พุธศุกร์
ใช่
โอ้เวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามนะครับ
เขาก็เริ่มจากนี่แหละไปเลย
ตั้งแต่
เออ
เขาจัดของ
ครับผมเดี๋ยวเอาไก่ตัวหนึ่งไปต้ม ไก่
เอาตัวไหน
เอา ตัวไหน <laughs> เนี่ยเนี่ย เอาไส้นี่กำลังพอดี อ่า ไส้นี่สวยครับอืม
สวยทุกใจ
ทำดีหลายจนเขาไม่เชื่อว่าเป็นไก่บ้าน
<laughs> ขอบคุณครับพี่
สะเดาขันอ้อม
ปล่อยผลไม้อีกบัตร
ถือกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
มันก็ถือครับหมายไหมเอาผลไม้อีก อื
ไม่เอาไปให้แม่ไง
มขออนุญาตนะครับ แอปเปิลนะ
ใช่
อ่า
ไปให้แม่
ของขายหลาย
เอามาลูกของ
กูว่ากูเดินเดินไม่หมดดอก
เดี๋ยวไม่มูต้องดู
อ่าตอนนี้ได้อะไรละ
แอปเปิ้ลไก่แล้วก็
ไก่
ตับไก่
เออ จัดไป ไปต่อกัน
จะเป็นไรกระเป๋าตังค์เฮียอยู่นี่ค่ะ
อุ้ย
เป๋าตังค์พี่โกะ
<laughs> โอ้มี
เป่าล้มใจเลยเป็นไง
โอ้ยฝั่งนู้นเขาก็มี
อุ้ยรองเท้าเดียวไหม
ไม่เอาแล้ว <laughs> เอาไปทำไม โอ้ไม่ไหวละ ของขายก็หลายพี่น้อง ปลาหมึก อืมสุดยอดเลย มีกุ้งด้วยนะครับ อี น่า เออ สุดยอด ย่างเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ ปลาแห้งครับปลาแดดเดียวเนาะ ปลารสก็มี นู่นปลารส นี่อันนี้ไส้ใหญ่ๆเลยครับปลา โอ้ปลารสไส้ใหญ่ๆเลย อืม ไป ไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวโรตีเอาเราต้องเจอโรตีหน่อยวันนี้
ลูกครึ่งนะเราตีลูกครึ่งนะ
เป็นยังไงครับลูกครึ่ง
ครึ่งคนครึ่งผี
เฮ้ย
เนี่ยต้องลมดีอย่างนี้แม่ง
ขอจัดสักตา อ่าตาเหลียวตาเหลียวตาเหลียว
ครับ พี่อันครับ
ขออันนึงครับ ขอชิมอันนึง โชว์สเต็ปหน่อยนึงครับ
แต่แต่ไม่มาบ้านที่นี่ฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่าทำมาจากบ้านเลย
อ่า
แล้วไม่มาหน้าสป้ายเลย
อ่าอ๋อ
มาจากบ้านไม่ไหวช้า
จวกเดือนชานะครับนะ
เดี๋ยวนี้มีทางกิน
ไอ้ บาโช แน่นอนว่ะโอ้พี่น้องแกแน่นอนขนาด
สุดท้ายโทรว่าขายมากี่ปีเดี๋ยวให้กินอีกนึง
<laughs> สิบปีถึงไหมครับสิบปี
ให้ให้แก้ผ้าอีกทีนึง
โอ้โหให้แกมาอยู่นึง
แก้ตัวตัว
สิบห้า
สามสอง
โอ้ไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ แน่นอนแน่นอน
สามกรกฎาคมสามหนึ่ง
โอเค อุ้ยงั้นเราต้องชิมเบิ้งพี่น้อง ไอ้ สามสิบสองปี ตาเหลียวโรตี มาอุดหนุนตาเหลียวได้นะครับอยู่ที่ตลาดเทพสถิต
ขายขายพอได้แต่ก็ยังจนอยู่เหมือนเดิม
ไอ้
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่นายังกากครับ
อ๋อ
อ่า
ก่อนก็ไปตลาดอีกทีก็เคยไปขายอยู่
ใช่ไหมครับ
แต่ตอนหลังๆนี่รถมันใหม่กลัวมันจะโทรม
อ๋อ
มันจะเครื่องจะเสียแล้วไปวิ่งโทรมไกล
มันไกลเนาะไม่คุ้มค่า กลัวรถพัง
เดี๋ยวนี้มันยอดมันไม่ดีเลย
อ่า ฮึบนี่เป็นไงล่ะโชว์สเต็ปเฮ้ย ของแท้สามสิบสองปีพี่น้อง จวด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  แบบ เฮ้ย
พี่กิน
นะ
กินแล้วบอกเขาด้วยสวยกับปีที่แล้ว
นี่
เออกินโรตีตะเหลียวอ่ะ
แน่นอนแน่นอน ไม่ต้องใส่แล้วครับเดี๋ยวกินนี่เลย
ร้อนนะ
อ่าเดี๋ยวกินนี่เลยเดี๋ยวกินนี่เลย
ก็ซื้อของซะเยอะ
<laughs> กินซื้อของไปซะเยอะเลย
ครับครับ
เนาะพี่
อ่าโอเค
ลองชิมดูลองชิมดู
ร้อนไหมเนี่ย
เออ
สดๆใหม่ๆเนาะ
ไม่ลืมบอกตักเป็นแผ่นไปนั่งยืนกินง่ายดี
อ่าไม่เป็นไรครับนี่นี่
คุณนมมาไปกินเนี่ย
โอ้ช่ำๆพี่น้อง ช่ำๆเลย
นี่เดเรามาเลย
อ่ะ
เอาวะเนี่ย
อ่ะ อือหือ หอมหวานหอมไข่ด้วย
ถ้าแขกมันไม่กลัวแต่แขกเขาใส่นมน้อย
อืม
ของเราใส่มันสิบห้ายี่สิบ
เอาเรามีนมใส่เหรอ
ซื้อนมตลาดนมเจ๊ก
อ่าแล้วใส่นมเยอะๆอะไรเงี้ยไหม <laughs> ตามตามไม่ทันแล้ว เนี่ย โอ
บ้านเมียอ้ยู่ที่ตาหวานเลย
อือหือ ปึ๊บ
เรียกเราต้องแบไปที่นั่นก็สั่งเป็นเจ้า
อ่า
นึง
อือหือ ผมจะอ้วนไหมเนี่ย
อ้วน
อ้วนหรอก อร่อยนะ แกแบบ มัน มันหวานกลมกล่อมบวกกับไข่ไปด้วยเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวลองกินนะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยตาแกให้อะไรอีกเนี่ยเห็นไหม
นั่นน่ะเรากำลัง
อันนี้อะไรครับ
บะบิน
บ้าบินนะ ทำเองนะ
ของยาก
ของญาติกัน
<laughs> ของญาติกัน อ่ะ
อันนี้ของเก่ง
อืม
เนี่ยคนที่มีอาชีพอยากจะเสริมมามาหาเอาไม่มากเลยเอาน้อยแขก
อ่า
ช่วยโปรโมทให้ด้วย
อ๋อ
อย่างแจกเอาหมื่นเราครึ่งเดียว
อืม
แต่ขอให้เป็นคนไทยแต่ไม่ให้มามาที่เทพสถิตจังหวัดอื่นบ้านอื่นเอาให้ให้หมด
อืม
ดี
พูดจริงครับพูดจริง โอเค มาอุดหนุนแกได้นะครับตาเหลียวโรตีอยู่ที่ตลาด นัดเทพสถิต เปิด
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์นะครับผม แก้ว ย่อยเหมือนหรอก
แต่เหลียวเราทำอร่อยนะ
<laughs>
ก็เสียอย่างเดียวนะยายนะเมียไม่มีซะเนาะ
เนี่ยผมมีมีแต่
ตายซะแล้วเช้าเนี่ยมาบ้ากัด
เอาเอาเว้ย
มาบ้าการของเรา
มาบ้าตัดมาบ้ากัดอ่ะ
เออ มาบ้ากัน
เราตลกดีดีตัว
<laughs> โอ้ยแกแน่นอน
ตลกดี
อืมอันนี้ยายขายอะไรครับ
ขายขนมจีน
ขนมจีนน้ำยาอะไรครับ
น้ำยาไก่น้ำยาปลาค่ะ
โอ้ใส่ถุงไม้อย่างดีครับผม
อ่า
นี่ข้างๆข้างๆโรตีตาเหลียวก็เป็นยายแกขายขนมจีนนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้เด้อ
จ้า
เออวันนี้กินหลายแล้ว
ของยายเลยขนมจีนโคกลังค่ะ
โอ้ขนมจีนอะไรนะครับ
ขนมจีนมาจากบ้านโคกลัง
บ้านโคกรัง อ่า ขอบคุณครับผม
อยู่น้อยสวัสดีหนึ่งไว้แต่เดี๋ยวเด้อ
<laughs> ตาเหลียวแกตลกดี ไปต่อแล้วท้องจะแตกกันไหมเนี่ย โอ้ยเจอของแซ่บพี่น้องจักแม่นหยังเบิ้ง ขออนุญาตนะครับ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ปลาซิวไข่ปลาหมกปลาซิวกับ้ไข่ปลา
โอ หมกปลาซิวกับไข่ปลา โอ้โห ขอขอไข่ปลาครับ อันอันไหนครับ
ไข่ปลาฝั่งนี้อะไรยี่สิบค่ะ
เนาะ อ่า เอาเอาเอาหนึ่งครับ อ่า โอ้แจ๋ว น่า ขอบคุณครับ มกไข่ปลาพี่น้อง อ่าของหลายนะครับแซ่บๆจุกอะ
เนี่ยนักเนี่ย เนี่ยนักเลย
<laughs> จุกแล้วเนี่ย
คนหนึ่งจุ๊กคนหนึ่งนะนัก
เฮ้ย สั่งสั่งไอ้ หมา
บาร์บีคิวมาล่า
บาร์บีคิวไว้ เดินไม่หมดหรอกครับพี่น้องของหลายจริงๆครับเบิ่งบรรยากาศ
แล้วก็กลับทางเดิมด้วย
นะ
แล้วก็หมูอีกนะ
นี่ครับ หลายอย่างเลยครับ
หมูพวงอ่ะ
เออ เราเราเราต้องกลับทางเดิมครับเพราะว่า เราสั่งบาร์บีคิวไว้เนาะสองไม้โอเคครับ
หมาล่านะคะสองไม้
หมาล่าใช่ไหมกินนี่เลยครับ จัดนี่เลย ขออนุญาตนิดนึงนะพี่นะ นี่แม่ค้าก็สวยนะครับผม นี่ จับจับกินได้เลยไหมครับอ่าโอเคครับ อ่ะ ถือกล้องให้หน่อย ซิมเบิงซิมเบิง อืม หอม หอมหม่าล่า หวานหวานฉ่ำๆ โอ้มันมีอันนี้ด้วยเราจะกินคู่กันครับ สับปะรด อืม แจ๋วเข้ากันเลย อืม ว่า ไม่มีงานกินนะ <laughs> ผมแซ่บแซ่บ อืมแจ๋วเลยครับ
อีกไม้หนึ่งใส่ถุงให้ได้
สุด ของขายหลายครับพี่น้องมากันเด้อตลาดเทพสถิต ผมไม่ไหวแล้วท้องจะแตก ท้องผมจะแตกแล้ว นี่มาอุดหนุน ร้าน ร้านอะไรนู้น บาร์บีคิว บาร์บีคิวรสเด็ดนะครับ โอเคพี่ไปแล้วบ๊ายบายครับ ครับผม ท้องจะแตกพี่น้อง กินน้ำก่อน อนุญาตนะพี่นะ ผมขอเป็นเป๊ปซี่ <laughs> ได้ได้ครับแหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง เพิ่มเพิ่มพลังก่อน โอ้ท้องจะแตกกินหลาย อืม
ติดเลยครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอดเคลื่อน
ได้
เคลื่อนที่ได้
ใช่ใช่
โอ้โหฮึดชึบนี่เป็นไง ชึบชึบขายมานานยังพี่
ขายได้ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
เพิ่งกลับมาอยู่บ้านโควิดรอบสองอ่ะ
อ๋อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่
จัดไปเป็นหมูพวงเทพสถิตแบบที่นี่ จัดไป นี่นี่ครับ
มีกระเทียมเจียวด้วย
มีกระเทียมเจียวด้วยนี่เป็นไงอ่ะ อ่าหมูพวงหมูพวง
ยังครับหมูพวงเทพติดเลยครับ
มาแล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอด เอา จัดให้นะครับ
ครับเอากี่พวงดีครับ
เอาจักพวงนาง
ตอนใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
เอา สี่พวงครับ
ตีพวง
พริกไทยหรือเม็ดผักชีดีครับมีสองแบบ
เออ
เอาไม่ผักชีสองอย่างละสอง
อ่าอย่างละสอง
โอเคครับ
อืม แล้วข้างๆกันก็เป็นร้านปลาหมึกนะครับ
แต่ ยังไม่เห็นปลาหมึก
<laughs> แต่ยังไม่เห็นปลาหมึก <laughs> กำลังกำลังตั้งเนาะ
ข้าวเหนียวไหมคะห่อละห้าบาท
ข้าวเหนียวเอาไหมพี่
คือข้าวเหนียวยังไม่เอาหรอกครับตอนนี้ท้องแน่นท้องแล้วไปกินมาจากข้างในแล้วครับพี่
แน่นท้องไปเทินกิน
อ่า มาขายตรงนี้เป็นประจำไหมครับ
ก็ได้ย้ายไปทั่วแล้วครับถ้าตรงนี้มีคนมาวางก็มันไม่มีที่ประจำอะ
อ๋อ อ๋อไม่มีที่ประจำ
เป็นซาเล้งอะ
อ๋อ เราเคลื่อน
ขายก็ได้อะ
ไปได้
เคลื่อน เคลื่อนที่ได้
ใช่ใช่
โอ้โห ฮึดชึบนี่เป็นไง อันนี้เขาเรียกว่าหมู
พวงเทพติด
หมูพวง หมูพวงเทพสถิตนี้ของแท้เลยครับ เออ แบบนี้ อ่า เอาละครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ตลาดนัดเทพสถิตนะครับแต่ตอนนี้มี signature นะครับ signature ก็คือหมูพวงนะครับผมหมูพวงเทพสถิตพี่น้อง นี่หมูพวงเทพสถิต
เชิญมากินได้ครับ
อ่าเชิญมาชิมได้นะครับเจอต้อง
รับรองความอร่อยฮะ
อ้าวนะเห็นไหม พ่อค้ารับประกันแล้วพี่น้อง แล้วเขาไปชิมกันเลยครับ ชิบชิบขายมานานยังพี่
ขายได้ ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
เพิ่งกลับมาอยู่บ้านโควิดรอบสองอ่ะ
อ๋อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่
จัดไปเป็นหมูพวงเทพสถิตแบบที่นี่ จัดไปครับ
ถ้าเป็นรถเครื่องเราก็สะดวกเนาะเคลื่อนที่อ่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้เคลื่อนที่ไปไหนก็ได้เออ
ไปไหนก็ได้
นี่อันนี้ก็ไว้โชว์นี่ อ่าเสร็จเรียบร้อย อ๋อใส่พริกไปด้วย
ทอดแล้วก็กระเทียม
อ๋อกระเทียม จืบ เฮ้ย อ่าได้แล้ว ขอบคุณครับ เออ ได้แล้วครับหมูพวงเทพสถิตพี่น้อง เดี๋ยวเราไปซิมกันเพิ่งครับ <laughs> กินเบิดมือมือเดี๋ยวกินเบิดมือ <laughs> ปกติจะกินกับข้าวเหนียวใช่ไหมพี่เออ
ใช่ครับ ได้ปลาร้าตับหน่อยครับ
เนาะ
เออ
แต่ตอนนี้ ผมแน่นเลย นี่ นี่นี่ครับ
มีกระเทียมเจียวด้วย
มีกระเทียมเจียวด้วยนี่เป็นยังไงอ่ะ ชิมเบิ้งครับ โอ้โหฮ้อนๆเลยพี่น้อง เออเหือ อืมร้อน อืม
หมูผมจะนุ่มอ่ะ
แม่นครับนุ่มใน
ได้ครับผม
ไม่เค็มเกินไปพอดี
กรอบนอกนุ่มในครับผม
อืม
ครับ
โอ้ แล้วต้นไทยมันต้องหอมพริกไทยอ่ะ
ได้ครับมีพริกไทยกับเม็ดผักชีครับสองแบบ
เออพริก เออพริกพริกไทยขึ้นจมูกเลยแล้วนุ่มจริงครับนุ่มจริง อืม ร้อน
รับรองรับรองไม่เหมือนที่อื่นแน่ครับ
อืม นุ่มจริง
<laughs>
ครับผม
อืมแจ๋วครับอย่าลืมมาเทพสถิตมา หมูพวงเทพสถิต ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
มากครับ
โอ้ยเนี่ยน้ำส้มอีกแล้วแบบนี้ น้ำส้มครับ น้ำส้มสดๆบ่ครับ
แม่นครับ
เออน้ำส้มสด
สดสดครับสดแน่
ๆสดคักสดแน่ เอา ตอกน้ำส้มกันเราเออ ขายซุมือป่ะครับอยู่เนี่ย
ขายแต่จันทร์กับศุกร์ครับ
จันทร์กับสุกนะครับเออน้ำส้มสดๆใหม่ๆขอบคุณครับ
ครับ
เอามือนี้เขาก็ เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อย ตลาดนัดเทพสถิตพี่น้องป้องป่าย
เอาลงทานเสาร์
เออ ได้ของหลายไหมได้ในโชว์ของดิ
หลายไงมือนะ
ไหนดูดิ
อันนี้ยังเดินไม่ทั่วนะเนี่ย
<laughs> แก้วครับพี่น้อง อย่าลืมมาเด้อครับ จันทร์พุธ
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์นะครับ เวลา
ตลดนัดบ้านเรา
อ่าตลาดนัด
เทพสถิต
เทพสถิต อย่าลืมพากันมาด้วยครับ บ้านเรา แก้ว ไปแล้ว